ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับช่วงเช้าวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ทางฟาร์มเฮามีงัวไทยกลางนะครับเป็นแม่ลูกนะครับผมแม่ลูกผู้ไทยกลางสองโคมมาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องนะครับผมอ่าแล้วเราจะโคมแรกครับผมนี่ โคมแรกโคมแดงนะครับโคมแดงแม่ลูกผู้ครับงัวลูกสองนะครับผมลูกสองลูกชายสิประมาณสองเดือนนะครับผมประมาณสองเดือนนี่ หน้าตาดีครับรอทรงลูกงามครับแม่นี่เบิ้งนี่ครับ ลูกไส้เพิ่น เนื้อหนังดี ตัวแม่เพิ่นกับเนื้อหนังดีครับ งัวอ่างดีนะครับโพนดี โคมนี่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับผมพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับไก่ไก่ยังไดกะจังโทรมาว่ากันนะครับผมเฮาส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับวัตมักน้ำกันครับผมแค่โทรมานะครับโทรมาเอา ไส้กำลังดื้อครับกำลังดื้อเลย คมที่สองเป็นแม่ลูกผูกันว่าลูกแรกครับตัวนี้ส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบห้านะครับผม ไส้แดงๆครับ ไส้สิประมาณห้าเดือนแม่เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับผมแม่ไปรุ่นทองเอา นี่ครับผมเบิ้ง นี่ตัวแม่เพื่อนครับเนื้อหนังดีครับผมเนื้อหนังดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกมา ว่าโหยังเชื่องนะครับผมจับจูงง่ายครับไปจับจูงไปใส่กับไปนะครับผมนี่ งัวคนเลี้ยงนะครับ อ้อยเลี้ยงเลย ใครอะไรงัวเชื่องไปเลี้ยงบ่ควรพลาดครับคมนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม หรือท่านใดครับอยากยกคู่นี้นะครับผมมาคู่นี้เอาไปใส่กันนะครับงัวซีโตครับผมงัวซีโตเอาเอาเอาไปในค่าสามหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นครับผม สามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ พร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกคือเก่าครับผม มาทำการโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับหรือท่านใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยากเข้ามาเบิ่งโตก่อนนะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม หรือว่าอยากบอกอยาก add ไลน์มากอะไรนะครับผม add ไลน์กับเบอร์โทรผมมาเลยนะครับโทรโทรมา add มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผมผมกับว่าผมให้ข้อมูลไว้ชัดเจนนะครับทุกคมนะครับผม ประกันตำนี้ให้ขาโทขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด่วนนะครับ มีปัญหาเฮารับเคลมนะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับบ่ได้ขายติดติดวงขว้างนะครับผม มีประกันหลังการขายให้พร้อมครับดูแลทุกระดับครับผม ส่งฟรีให้ฮอดคอกนะครับให้ฮอดคอกเก็บเงินกันหนาคอกบ่ได้ขอมาจำก้อนแม่ตะบาทเดียวนะครับผม เอาให้พ่อแม่พี่น้องซื้อว่าด้วยความสบายใจครับบ่ต้อง ยุ่งยากนำไปหาหม่องโอนนะครับบางท่านก็อายุหลายแล้วนะครับผมอยากที่จะโอนมาจำถาใจหนาคอกเทียเดียวเลยครับผมในงัวแท้แน่นอนนะครับเห็นงัวแล้วจังได้จกเงินจ่ายกันครับผมว่าต้องยานถือโกงกินมาจำนะครับ โคมแดงนะครับโคมแดงหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ แม่นวลลูกแดงแม่ใหญ่นี่นะครับ ผมหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท แต่ยกไปแค่สามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ มากันโทรมานะครับ โทรมา ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ครับผมสำหรับเสาร์นี้กะมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจยังไงนะครับเน้นเป็นการโทรนะครับเน้นเป็นการโทร มันยังได้เว้ากันยังได้รู้เรื่องกันนะครับสื่อว่าสื่ออีกเรื่องหนึ่งครับผมสำหรับเสาร์นี้กะฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกราบสวัสดีครับ